เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณแดงครับคุณผู้ฟัง แดงเล่าให้ผมฟังว่า เขาเป็นคนขับแท็กซี่ที่วิ่งเส้นทางชลบุรีมานานกว่าสิบปี ไม่เคยเจออะไรแปลกๆ จนกระทั่งคืนนั้น เขาต้องเจอกับสิ่งที่ทำให้เขาไม่กล้าผ่านหน้าโรงงานแห่งนั้นอีกเลย เรื่องเริ่มต้นในคืนวันอังคารตอนสองทุ่มครึ่ง แดงขับแท็กซี่กลับจากส่งลูกค้าคนสุดท้าย ฝนฟ้าคะนองตกหนัก ทำให้ถนนเปียกลื่น แสงไฟเหลืองส่องทะลุหยดน้ำฝน เมื่อผ่านหน้าโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์แห่งหนึ่ง เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนโบกรถ แดงชะลอรถลง มองดูอีกครั้ง หญิงสาวคนนั้นใส่เสื้อยืดสีขาว กางเกงยีน สภาพเปียกโชก เขาหยุดรถ หญิงสาวเดินเข้ามา เปิดประตูหลัง นั่งเข้าไปโดยไม่พูดอะไร ไปไหนครับคุณลูกค้า แดงถามด้วยน้ำเสียงปกติ โรงพยาบาลชลบุรี เสียงของหญิงสาวแผ่วเบา เย็นชาผิดปกติ แดงเหลียวกระจกมองหลัง เห็นหญิงสาวนั่งก้มหน้า ผมยาวปิดใบหน้าไว้ ระหว่างทาง เขารู้สึกว่าอากาศในรถเย็นผิดปกติ แม้จะเปิดแอร์ไม่แรง กลิ่นแปลกๆ คล้ายน้ำเน่า แทรกเข้ามาในรถ ทำให้แดงรู้สึกคลื่นไส้ เมื่อมาถึงโรงพยาบาล เขาหันไปบอก ถึงแล้วครับ ค่ารถ แปดสิบ บาท แต่เมื่อเหลียวไปดู เบาะหลังว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย แดงตกใจมาก ลงไปดูรอบรถ ไม่มีใครเลย แต่เบาะหลังเปียกโชก เขารีบขับรถกลับบ้าน คิดว่าคงเพ้อเจ้อไปเอง อาจจะเหนื่อยเกินไป แต่คืนถัดมา เวลาเดิม สถานที่เดิม หญิงสาวคนเดิม ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้แดงตัดสินใจไม่หยุด แต่เมื่อเขาผ่านไป กระจกมองข้างสะท้อนเงาคนเดินตาม เขาเหยียบคันเร่งแรงขึ้น แต่เงาในกระจกยังคงปรากฏ เดินด้วยความเร็วเท่ากัน แดงหยุดรถข้างทาง หันไปมอง ไม่มีใครเลย แต่ฝ้ารถมีลายมือเปียกๆติดอยู่ เขาเริ่มสงสัยว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา จึงตัดสินใจไปหาข้อมูลเพิ่มเติม วันรุ่งขึ้น แดงไปถามยามรปภใกล้โรงงาน เขาได้ข้อมูลที่น่าตกใจ เมื่อสามเดือนก่อน มีหญิงสาวชื่อเนย พนักงานโรงงาน เสียชีวิตอย่างปริศนา เนยหายตัวไปตั้งแต่กะดึก วันรุ่งขึ้น พบศพในท่อระบายน้ำหลังโรงงาน ตำรวจปิดคดีเป็นอุบัติเหตุ แต่หลายคนไม่เชื่อ เพราะเนยเป็นคนระวังตัวดี ไม่น่าจะไปที่อันตรายคนเดียว และที่แปลกคือ วันที่เกิดเหตุ ฝนตกหนักมาก เหมือนคืนที่แดงเจอหญิงสาวคนนั้น ยามรปภเล่าต่อว่า หลังจากนั้นมีคนขับรถหลายคนเล่าเรื่องคล้ายๆกัน มีหญิงสาวโบกรถ แต่พอขึ้นรถแล้วก็หายตัว ทิ้งแต่เบาะเปียกๆ แดงรู้สึกหนาวสั่น เขาเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เจอคือใคร คืนนั้นเขาตัดสินใจหลีกเลี่ยงเส้นทางผ่านโรงงาน แต่มันไม่ได้ผลอย่างที่คิด ระหว่างขับรถในเส้นทางอื่น แดงมองกระจกมองหลัง เห็นหญิงสาวนั่งอยู่ในรถ ทำไมไม่ไปส่งฉันล่ะ เสียงเย็นชาดังขึ้นจากเบาะหลัง แดงชะงัดใจ มือสั่นจนแทบจับพวงมาลัยไม่อยู่ รถเซาะไปมา ฉันต้องไปโรงพยาบาล ต้องไปหาหมอ เสียงนั้นพูดต่อ เขามองกระจกอีกครั้ง เห็นใบหน้าซีดขาว ตาขาวโพลน ริมฝีปากม่วงคล้ำ แดงเหยียบเบรกจนรถหยุด รีบลงไปดู เบาะหลังว่างเปล่า แต่มีกลิ่นน้ำเน่าแรง เขาเทสุราใส่ที่นั่ง สวดมนต์ แล้วขับรถกลับบ้านด้วยมือสั่น หลายวันผ่านไป แดงปฏิเสธที่จะขับผ่านโรงงานแห่งนั้น แม้จะทำให้เสียรายได้ แต่เรื่องไม่จบแค่นั้น วันหนึ่งลูกสาวของแดงโทรมาด้วยเสียงกังวล พ่อคะ หนูฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนหน้าบ้าน บอกว่าให้พ่อไปส่งเธอที่โรงพยาบาล แดงตกใจมาก เพราะเขาไม่เคยเล่าเรื่องนี้กับลูกสาวเลย คืนนั้นเขาตัดสินใจไปที่โรงงานเพื่อหาทางจบเรื่องนี้ให้ได้ แดงจอดรถหน้าโรงงาน ตอนเที่ยงคืนตรง ฝนเริ่มตกพรำๆ เขาเดินไปที่จุดที่เคยเจอหญิงสาว พร้อมดอกไม้และธูปเทียน เนย ถ้าเธออยู่ที่นี่ ขอให้เธอไปสู่ภพหน้าเธอ แดงพูดเบาๆ ลมหอบเอาเสียงแปลกๆมาด้วย เหมือนเสียงคนกระซิบ ช่วยฉันด้วย แดงเห็นเงาเคลื่อนไหวใกล้รั้วโรงงาน มีหญิงสาวเดินมาช้าๆ ใบหน้าซีดขาว ตาเศร้าโศก เสื้อผ้าเปียกโชก เหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำ ไปส่งฉันที่โรงพยาบาลได้ไหม ฉันไปไม่ได้เอง เสียงเศร้าๆดังขึ้น แดงกลืนน้ำลายลงคออย่างลำบาก เนยใช่ไหม เธอคือพนักงานโรงงานคนนั้น หญิงสาวพยักหน้า ฉันตายแล้ว แต่ยังไปไม่ได้ ต้องการความช่วยเหลือ เธอต้องการอะไร ทำไมต้องเรียกแท็กซี่ด้วย แดงถามด้วยเสียงสั่น ฉันตายอย่างไม่เป็นธรรม ใครบางคนฆ่าฉัน แต่ทุกคนคิดว่าเป็นอุบัติเหตุ เนยชี้ไปที่ท่อระบายน้ำหลังโรงงาน ฉันถูกทำร้ายแล้วโยนทิ้งที่นั่น แต่ทำไมต้องไปโรงพยาบาล ตอนนี้เธอตายแล้วใช่ไหมเหรอ แดงสงสัย ฉันต้องการให้หมอตรวจร่างกายฉันใหม่ เพื่อหาหลักฐานการถูกฆ่า แดงเข้าใจแล้ว เนยต้องการความจริง ต้องการความยุติธรรม แล้วเธอรู้ไหมว่าใครเป็นคนฆ่าเธอ เขาถามต่อ เนยส่ายหน้า จำไม่ได้ ตอนนั้นมืดมาก แต่เป็นคนที่ฉันรู้จัก เธอทำงานกะดึก ฉันเห็นเขาตามฉันมาตั้งแต่ในโรงงาน แดงคิดอยู่นาน สุดท้ายเขาตัดสินใจ ฉันจะช่วยเธอ แต่เธอต้องสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายใคร เนยยิ้มเศร้าๆ ฉันแค่ต้องการความจริง ไม่ได้ต้องการแก้แค้นใคร แดงเปิดประตูหลัง ขึ้นมาสิ วันนี้ฉันจะไปส่งเธอที่โรงพยาบาลให้ เนยขึ้นรถ คราวนี้แดงสามารถคุยกับเธอได้ชัดเจนขึ้น แม้จะรู้สึกหนาวเหน็บมาก ระหว่างทางเนยเล่าว่า เธอสงสัยหัวหน้าแผนกใหม่คนหนึ่ง เขามักจ้องเนยด้วยสายตาแปลกๆ และพยายามเข้าใกล้ตลอด วันที่เกิดเหตุ เขาเป็นคนเสนอให้เนยทำงานล่วงเวลาเพื่อช่วยงานด่วน หลังจากเลิกงาน ฉันเดินออกจากโรงงานตามปกติ แต่รู้สึกว่ามีคนตาม ฉันเดินเร็วขึ้น แต่คนนั้นก็ตามเร็วขึ้นเช่นกัน เมื่อถึงโรงพยาบาล แดงตัดสินใจเข้าไปด้วย เขาจะเป็นสื่อกลางให้เนย แต่พอเดินเข้าไป เนยหายไปอีกครั้ง ทิ้งแต่เสื้อผ้าเปียกๆบนพื้น แดงเก็บเสื้อผ้านั้นไว้ แล้วไปหาแพทย์ที่เคยชันสูตรศพของเนย หมอคนนั้นฟังเรื่องราวของแดง แล้วเล่าว่าเขาสงสัยการตายของเนยเช่นกัน เธอมีบาดแผลที่ศีรษะ แต่ไม่ใช่จากการจม เหมือนถูกของแข็งฟาด แต่ตำรวจรีบปิดคดีไม่ได้สืบสวนอย่างละเอียด หมอยินดีที่จะช่วย แต่ต้องการหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อเปิดคดีใหม่ แดงตัดสินใจกลับไปที่โรงงานเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม เขาคุยกับเพื่อนร่วมงานของเนย ได้ข้อมูลว่าวันนั้นมีแค่เนยกับหัวหน้าแผนกที่อยู่ดึก หัวหน้าคนนั้นชื่อดำ เพิ่งย้ายมาจากสาขาอื่นเมื่อสองเดือนก่อน เขามีประวัติคุกคามพนักงานหญิง แต่บริษัทปิดเรื่องไว้ แดงรู้สึกว่าใกล้จะเจอความจริงแล้ว เขาไปหาหลักฐานเพิ่มเติม คืนนั้นเนยปรากฏขึ้นอีกครั้ง หน้าตาดูชัดเจนขึ้น หลังจากที่คุณช่วยฉัน ความทรงจำก็กลับมา เขาชื่อดำ เขาตามฉันมาจากในโรงงาน เขาขอให้ฉันไปกินข้าวด้วย พอฉันปฏิเสธ เขาโกรธ เขาดึงฉันไปที่หลังโรงงาน พอฉันขัดขืน เขาก็ฟาดหัวฉันด้วยแท่งเหล็ก แดงฟังแล้วรู้สึกโกรธมาก แล้วเขายังทำงานอยู่ที่โรงงานเหรอ เนยพยักหน้า ฉันเห็นเขาทุกวัน เขาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ยังกล้าเศร้าโศกด้วย ฉันต้องการให้เขาถูกจับ ต้องการให้ทุกคนรู้ความจริง แดงสัญญาว่าจะช่วย เขาจะไปแจ้งตำรวจพร้อมหลักฐานที่หาได้ วันรุ่งขึ้น แดงไปแจ้งตำรวจ แต่พวกเขาไม่ค่อยเชื่อ จนแดงเอาเสื้อผ้าเปียกของเนยไปให้ดู พร้อมกับข้อมูลเพิ่มเติม ตำรวจตัดสินใจไปสืบสวน พบว่าดำมีพฤติกรรมผิดปกติหลังเหตุการณ์ เขาย้ายที่อยู่ใหม่ เปลี่ยนเบอร์โทร และพยายามลาออกจากงาน พอตำรวจไปจับ ดำสารภาพทุกอย่าง เขาไม่อาจปฏิเสธหลักฐานที่มี เขายอมรับว่าฆ่าเนย เพราะโกรธที่เธอไม่ยอมออกเดทด้วย หลังจากฟาดหัวเนยจนสลบ เขาโยนศพลงท่อระบายน้ำ คิดว่าจะดูเหมือนจมน้ำ คดีได้รับการเปิดขึ้นใหม่ ดำถูกจับ และคำร้องของเนยได้รับยุติธรรม คืนนั้นหลังจากได้ข่าวว่าดำถูกจับแล้ว เนยมาหาแดงครั้งสุดท้าย เธอดูสงบขึ้น ใบหน้าไม่ซีดเซียวเหมือนเดิม ขอบคุณที่ช่วยฉัน ตอนนี้ฉันไปต่อได้แล้ว ไม่ต้องวนเวียนอยู่ที่นี่อีก แดงยิ้ม ขอให้เธอไปสู่ภพหน้าได้อย่างสงบ เนยยิ้มเศร้าๆ ถ้าไม่มีคุณ ฉันคงต้องวนเวียนอยู่ที่นี่ตลอดไป หลังจากนั้น เธอเดินจางหายไป ส่องแสงอ่อนๆก่อนจะหายไปสนิท แดงไม่เคยเจอเนยอีกเลย แต่เขารู้สึกว่าเธอไปสู่ที่ที่ดีกว่านี้แล้ว เรื่องนี้กลายเป็นตำนานในหมู่คนขับแท็กซี่ เรื่องของวิญญาณที่ต้องการความยุติธรรม บางคนไม่เชื่อ แต่แดงรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง เพราะเขาเจอกับตาตัวเอง โรงงานแห่งนั้นเปลี่ยนชื่อไปแล้ว และมีการสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้เนย หลังจากนั้นไม่มีใครเจอเหตุการณ์แปลกๆที่โรงงานอีกเลย แต่แดงยังคงจำเรื่องนี้ได้ดี โดยเฉพาะเสียงเศร้าๆของเนย เขาเล่าเรื่องนี้ให้คนใกล้ชิดฟัง เพื่อให้รู้ว่าบางครั้ง ผีไม่ได้ร้ายเสมอไป บางครั้งพวกเขาแค่ต้องการความช่วยเหลือ ต้องการความยุติธรรม และถ้าเราพร้อมจะช่วย พวกเขาก็จะไปสู่ที่ที่ควรจะอยู่ เรื่องราวของเนยกลายเป็นบทเรียนให้แดงว่าการตายไม่ใช่จุดจบของทุกอย่าง บางครั้งความอายุติธรรมยังคงฝังรากลึกแม้หลังจากตายแล้ว แต่ด้วยความช่วยเหลือจากคนที่เข้าใจ ความจริงก็สามารถเผยออกมาได้ ดำถูกตัดสินใจ ยี่สิบห้า ปี ข้อหาฆาตกรรมและซ่อนศพ ครอบครัวของเนยได้รับการปลอบใจ เมื่อรู้ว่าลูกสาวไม่ได้ตายจากอุบัติเหตุ พวกเขาจัดงานศพใหม่อย่างถูกต้อง และอุทิศส่วนกุศลให้เนยอย่างสมเกียรติ แดงเข้าร่วมงานศพด้วย เขารู้สึกว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ ในงานศพเขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ครอบครัวของเนยฟัง พวกเขาซาบซึ้งใจมาก และขอบคุณที่แดงไม่ทิ้งเนยไว้คนเดียว หลังจากงานศพ แดงไปไหว้เนยที่หลุมฝังศพ เขาพูดกับเนยว่า ตอนนี้เธอพักผ่อนได้อย่างสงบแล้ว ลมหอบเอากลิ่นดอกไม้มา เหมือนเนยกำลังขอบคุณเขาครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นชีวิตของแดงกลับสู่ปกติ เขาขับแท็กซี่เหมือนเดิม แต่เขาระมัดระวังมากขึ้น และช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้น เพราะเขารู้ว่าบางครั้งคนที่ต้องการความช่วยเหลืออาจไม่ใช่คนเป็น เรื่องของเนยทำให้เขาเข้าใจว่า ความตายไม่ใช่จุดจบของความรับผิดชอบ และการช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นหรือวิญญาณ เป็นสิ่งที่ควรทำ เพื่อนๆคนขับแท็กซี่ต่างให้ความเคารพแดงมากขึ้น เพราะเขากล้าทำสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ กล้าช่วยเหลือแม้จะกลัว บางคนเอาแดงเป็นแบบอย่างในการช่วยเหลือผู้อื่น และเรื่องราวนี้ก็แพร่สะพัดไปในหมู่คนขับรถ เป็นตำนานแห่งความกล้าหาญ มีคนขับรถคนอื่นๆ มาขอคำแนะนำเมื่อเจอเรื่องแปลกๆ คล้ายกัน แดงจึงกลายเป็นที่ปรึกษาในเรื่องเหนือธรรมชาติของคนขับแท็กซี่ เขาสอนคนอื่นว่า อย่ากลัวก่อน ให้ฟังเหตุผลและพยายามเข้าใจ บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าน่ากลัว อาจเป็นการขอความช่วยเหลือ เขายังคงขับผ่านหน้าโรงงานแห่งนั้น แต่ไม่เคยเจออะไรแปลกอีก บางครั้งเขาจะหยุดไหว้ที่จุดที่เคยเจอเนย เพื่อระลึกถึงเธอ ลูกสาวของแดงไม่เคยฝันเจอเนยอีกเลย หลังจากคดีจบลงทำให้เขายิ่งเชื่อว่าเนยได้ไปสู่ภพหน้าอย่างสงบแล้ว โรงงานแห่งนั้นเปิดโรงอาหารเพื่อถวายพระทำบุญให้เนยทุกปี พนักงานทุกคนจำเนยได้ดี เธอเป็นคนดีทำงานขยันไม่เคยทำร้ายใคร การตายของเธอทำให้ทุกคนเสียใจ และโล่งใจเมื่อรู้ว่าได้รับความยุติธรรม ดำที่อยู่ในคุกเล่าว่าเขาฝันเจอเนยบ่อยๆ ทำให้นอนไม่หลับ เนยในฝันจะมองเขาด้วยสายตาเศร้า แต่ไม่ได้ทำร้าย เหมือนเธอให้อภัยแล้ว และต้องการให้เขาใช้ชีวิตที่เหลือให้มีคุณค่า เรื่องนี้ทำให้ดำเปลี่ยนแปลง เขาเริ่มสำนึกผิดและขอขมาจากทุกคน เขาเขียนจดหมายขอขมาส่งให้ครอบครัวของเนย และสัญญาว่าจะทำดี แดงรู้เรื่องนี้แล้วคิดว่าอาจเป็นอิทธิพลของเนยที่ทำให้ดำเปลี่ยน เธอไม่ได้มาแก้แค้น แต่มาเพื่อให้ทุกอย่างจบลงด้วยความสงบ เป็นการให้บทเรียนแก่ดำให้รู้ว่าการทำผิดจะต้องมีการชดใช้ เดือนผ่านไป แดงก็ยังคิดถึงเนยบ้าง แต่ด้วยความรู้สึกดีๆ เขารู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเธอ และได้เป็นส่วนหนึ่งของความยุติธรรม เรื่องราวนี้เปลี่ยนแปลงมุมมองของเขาเกี่ยวกับความตายและภพหน้า เขาเชื่อว่าถ้าเราตายโดยไม่ได้รับความยุติธรรม เราก็อาจติดค้างอยู่ และถ้ามีคนเข้าใจและช่วยเหลือ เราก็สามารถไปสู่ที่ที่ดีกว่าได้ เขาสอนลูกสาวเรื่องนี้ให้เธอมีจิตใจเมตตาและพร้อมช่วยเหลือผู้อื่น ลูกสาวของแดงโตขึ้นมาเป็นคนดี มีจิตใจเข้าใจผู้อื่น บางครั้งเธอจะไปทำบุญที่วัด แล้วอุทิศส่วนกุศลให้เนย เธอบอกพ่อว่ารู้สึกดีที่ได้ช่วยคนที่ต้องการความช่วยเหลือ แม้จะไม่เคยเจอกัน แต่เธอรู้สึกผูกพันกับเนยผ่านเรื่องราวของพ่อ แดงดีใจที่ลูกสาวเข้าใจและมีจิตใจเมตตา เขาคิดว่าการที่เขาช่วยเนยอาจเป็นการสั่งสมบุญกุศลให้ลูกด้วย เพราะลูกสาวเติบโตมาเป็นคนดี มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ปัจจุบันแดงก็ยังขับแท็กซี่อยู่ แต่มีชื่อเสียงเป็นคนขับที่ใจดี เขาไม่เคยปฏิเสธที่จะช่วยเหลือใคร ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์แบบไหน บางครั้งมีลูกค้าเล่าเรื่องแปลกๆให้ฟัง เขาก็จะให้คำแนะนำ เขาบอกว่าอย่ากลัวสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ให้พยายามหาเหตุผล และถ้ามีโอกาสช่วยใครได้ ก็อย่าลังเลที่จะช่วย เพราะบางครั้งการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ อาจเปลี่ยนแปลงได้มาก เหมือนกรณีของเนยที่แค่การรับฟังและเชื่อก็ช่วยได้แล้ว แดงรู้สึกว่าชีวิตของเขามีความหมายมากขึ้น หลังจากเหตุการณ์นั้น เขาไม่ได้เป็นแค่คนขับแท็กซี่ธรรมดา แต่เป็นคนที่ช่วยให้คนอื่นได้รับความยุติธรรม และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาขับผ่านโรงงานแห่งนั้น เขาจะนึกถึงเนยด้วยความรู้สึกดีๆ ไม่ใช่ความกลัว เพราะรู้ว่าเธอพักผ่อนอย่างสงบแล้ว บางคืนเขาจะมองดูดาว แล้วคิดว่าอาจเนยกำลังมองเขาจากบนนั้น และอาจกำลังขอบคุณที่เขาไม่ทิ้งเธอไว้คนเดียว เขาจะยิ้มแล้วกระซิบขอบคุณเนยเช่นกัน ที่ให้โอกาสเขาได้ช่วยเหลือ และที่สำคัญที่ทำให้เขาเข้าใจว่าความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวคือการตายโดยไม่ได้รับความยุติธรรม หรือการใช้ชีวิตโดยไม่เคยช่วยเหลือใคร เรื่องของเนยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้แดงใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เขายังคงเล่าเรื่องนี้ให้คนฟัง เพื่อให้เข้าใจว่าบางครั้งผีไม่น่ากลัว บางครั้งพวกเขาแค่ต้องการความช่วยเหลือ เหมือนเราที่ยังมีชีวิตอยู่ และถ้าเราพร้อมจะเปิดใจรับฟัง เราอาจสามารถช่วยพวกเขาได้ ไม่เพียงแค่ช่วยพวกเขา แต่เราเองก็ได้เรียนรู้สิ่งมีค่าเช่นกัน เรื่องราวของแดงและเนยจึงไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่เป็นเรื่องของมิตรภาพ มิตรภาพระหว่างคนเป็นกับวิญญาณ ที่ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือกัน เนยได้รับความยุติธรรม และแดงได้เรียนรู้ความหมายของชีวิต เป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่า ความเมตตาไม่มีขีดจำกัด และความช่วยเหลือสามารถข้ามแม้กระทั่งขอบเขตของความตาย นี่คือเรื่องราวของแดง คนขับแท็กซี่ผู้กล้าหาญที่ไม่กลัวผี แต่กลับช่วยเหลือผีได้รับในสิ่งที่เธอต้องการ และได้รับบทเรียนชีวิตที่มีค่าเป็นการแลกเปลี่ยน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ